บอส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 ไอ้ไม่นะกูจะตายไม่ได้นะ ASPD 190 190ให้โบไปล่างสุดเลยนะ ต้องคอยดูเลือดสัตว์เลี้ยงตัวเองด้วยอะ ตอนนี้190ใช่ ไอ้นอน พี่โจนอน พี่โจจะลากใช่ไหมขวาล่างขวาล่างตึ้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 ง ให้โบไปลองนู้นใช่ไหม ตุ้ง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  ดักเด็ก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 ตึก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  โอ้ sorry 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 อะ ไม่โบวอล์กไปแล้ว โบให้ข้าวสัตว์ก่อน <gasps> แล้วมันให้ไงวะ อ๋อ คลิกขวาให้อาหาร แป๊บนึง มันเป็นไรอ่ะ มันจะกระตุกอ่ะ <laughs> โบคลิกตรงสมรรถนะของสัตว์เลี้ยงอ่ะ แล้วมันก็แบบ ถอนหายใจหนึ่ง และที่สองก็กระตุกกระตุกกระตุก <laughs> ให้บัวไปไหน บอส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 ไอ้ไม่นะกูจะตายไม่ได้นะ แป๊บนึงบอสเดินตามโบอยู่ อีสัตว์กระโปรงแดงนี่เหี้ยเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละตรงที่โบยืนเนี่ยไปไหนแล้วไม่รู้ ขำอะไรอีห่าอี จิ๋วจิ๋วนี่ขำกูใหญ่เลยโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เยอะมากเวอร์ เยอะค่ะเยอะเยอะเยอะอีจิ๋วจิ๋วกูมึงอย่าห้าวอีควาย เฮ้ยบอสมาแล้วอ้าย อีบอสกระโปรงเขียวเนี่ย อ๋อโอ้ยอีผ้าถุงเขียวอ่ะ หลบไปจ้า คนสวยจะเดิน อีจิ๋วจิ๋วยืนแบกขวานจ้า ยืนมอง จบ